Sorry ass D J.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่องของหนุ่มสุรพจน์นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการดื่มกาแฟนะครับ การดื่มกาแฟที่เราดื่มกันทุกวันนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายหรือเวลาไหนๆก็ตามนะครับ กาแฟมีทั้งผลดีและผลเสียนะครับ แต่วันนี้ผมจะยกข้อข้อเสีย นะฮะ หมายถึงว่าคนที่เป็นโรค เกี่ยวกับ โรคต่างๆที่ไม่ไม่ควรดื่มกาแฟนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะฮะมาดูอย่างแรกกันเลยนะฮะอย่างเช่นคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับ นะครับ นะฮะทราบกันดีว่ากาแฟคือเครื่องดื่มที่มีสารคาเฟอีนนะครับมีส่วนทำให้ร่างกายเกิดการตื่นตัวดังนั้นผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนไม่หลับ นานๆเรื้อรังนะครับเป็นโรคนอนไม่หลับเนี่ยอยู่แต่เดิมแล้วเนี่ยควรหลีกเลี่ยงดื่มจะดีที่สุดนะฮะโดยเฉพาะ เวลาช่วงบ่ายนะฮะบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับ นะครับสำหรับที่เป็นโรคนอนไม่หลับนะครับ ข้อต่อไปนะฮะก็สำหรับคนที่มีความดันโลหิตสูงนะครับเนื่องจาก กาแฟมีทั้งคาเฟอีนและ สารกลุ่มไตรเทอร์ฟีนนะฮะ ซึ่งสารทั้งสองชนิดนี้ มีฤทธิ์ในการเพิ่มการทำงานของหัวใจนะครับ จึงทำให้หลอดเลือดเกิดการหดตัวส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้นะฮะ ดังนั้นจึงไม่ควรแนะนำให้ดื่มในกลุ่มที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับโดยเฉพาะที่ไม่สามารถควบคุมอาการนี้ได้ นะครับ แล้วก็ยังมีนะฮะโรคต้อหินนะครับใครที่เป็น โรคต้อหินเนื่องจากคาเฟอีนเนี่ย มีผลต่อการทำให้ความดัน ความดันที่ตาสูงขึ้นนะฮะ ดังนั้นนะฮะทุกๆท่านที่เป็นโรคต้อหินจึงควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ นะครับรวม รวมทั้งเครื่องดื่มที่มีสารคาเฟอีนเพื่อไม่ให้อาการของโรคต้อหิน แย่ลงนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคต้อหินนะ แล้วก็ยังมีโรคกระดูกพรุนนะฮะใครที่เป็นโรคกระดูกพรุนนะครับก็ไม่ควรดื่มนะฮะ สารในกาแฟเนี่ยมีฤทธิ์ในการขับแคลเซียมออกจากร่างกายดังนั้นจึง มีโอกาสทำให้ความหนาแน่นของแร่ธาตุในกระดูกลดน้อยลงนะฮะ ดังนั้นกาแฟจึงมีโอกาสทำให้ทุกๆคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนมีอาการรุนแรงขึ้น หนักกว่าเก่านะฮะไม่ควรดื่มนะครับ แล้วก็ผู้ที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูงอันนี้สำคัญนะครับในกาแฟมีสารที่อยู่ในกลุ่ม ไดเทอร์พีนนะฮะ ซึ่งสารดังกล่าวนี้มีผลต่อร่างกายทำให้คอเลสเตอรอล โดยรวมนะฮะไตรกลีเซอไรด์นะเพิ่มขึ้นดังนั้น ทุกๆคนที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูงเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟนะครับ เพราะฤทธิ์กาแฟอาจทำให้ร่างกายไม่สามารถควบคุมระดับไขมันในเลือดได้ดีพอสมควรนะฮะนี่สำคัญนะฮะ ใครที่มีไขมันในเลือดสูงไม่ควรดื่มนะครับ โรคกระเพาะอาหารนะฮะโรคกระเพาะอาหารที่รุนแรงปวดแสบปวดร้อนใน กระเพาะลำไส้นะฮะไม่ควรดื่มนะครับใครที่เป็นโรคกระเพาะอาหารที่มีอาการรุนแรงนะครับไม่ควรดื่มกาแฟเลยเพราะงานวิจัยนักวิจัยเขาวิจัยมาแล้วว่ากาแฟมีฤทธิ์ทำให้เกิดอาการปวดท้องนะฮะและทำให้อาการจากโรคทางเดินอาหารเนี่ย รุนแรงยิ่งขึ้นหมายถึงโรคกระเพาะนะก็น่าจะจริงนะฮะ คาเฟอีนเนี่ยคงจะไป นะ ลำไส้เป็นแผลอยู่แล้วนะไปกระทบกันนะครับ นะแล้วก็ยังมีโรคเบาหวานนะฮะอันนี้สำคัญนะครับเนื่องจาก กาแฟมีฤทธิ์กระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นนะครับ ดังนั้นจึงไม่แนะนำให้ดื่มในกลุ่มที่เป็นโรคเบาหวานโดยเฉพาะเบาหวานชนิดที่ควบคุมไม่ได้เลยนะฮะ ในกรณีที่สามารถควบคุมน้ำตาลได้ดีเสมอแพทย์อาจจะอนุญาตให้ดื่มกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลหมายถึง นะฮะไม่ใส่นมใส่ครีมนะฮะหรือจะเป็นกาแฟดำนะครับ อ่าอันนี้สำคัญนะฮะผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ ผู้ที่เป็นลำไส้แปรปรวนนะฮะสำหรับใครที่มีอาการลำไส้แปรปรวนแนะนำให้หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟเพราะเครื่องดื่มชนิดนี้มีโอกาสไปกระตุ้นให้เกิดอาการปวดท้องหรือท้องเสียตามมานะฮะ ภาวะขาดวิตามิน บี นะฮะในส่วนผู้ที่ ผู้ที่ขาดวิตามิน บี นะวิตามิน บี หนึ่ง ควรงดดื่มกาแฟไปเลยนะครับเนื่องจากกาแฟจะลดการดูดซึมวิตามิน บี หนึ่ง และไปกระตุ้นให้เกิดการขับวิตามิน บี หนึ่ง ออกทางปัสสาวะ จึงส่งผลให้วิตามิน บี หนึ่ง ในเลือด มีปริมาณลดลงนะเสี่ยงต่อการทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดระบบ ระบบประสาทสมอง และหัวใจทำงานไม่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ภาวะวัยทองนะฮะสำหรับผู้ที่อยู่ในวัยทองในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ในภาวะวัยทองนะฮะ ให้งดดื่มกาแฟและส่งผล จะส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายอย่างมากเลยเพราะว่ากาแฟมีฤทธิ์ไปกระตุ้นความดันโลหิต และอาจไปกระตุ้นการเกิดไขมัน เหลวนะครับพร้อมทั้ง ยังขับแคลเซียมออกจากร่างกายอีกด้วยนะฮะสำหรับ ผู้ที่อยู่ในวัยทองนะครับไม่ไม่ควรดื่ม อันนี้สำคัญนะฮะข้อต่อไปคือผู้ที่กำลังตั้งครรภ์นะฮะนักวิจัยเขาบอกว่าในกลุ่มของผู้ที่กำลังตั้งครรภ์นั้นควรงดกาแฟอย่างเด็ดขาดเลยเพราะว่ากาแฟคือตัวการที่จะไปดึงแคลเซียมออกจากร่างกายของคุณแม่นะฮะ ซึ่งส่งผลต่อทารกในครรภ์มีความต้องการแคลเซียมเพื่อสร้างกระดูกได้ อีกทั้งกาแฟยังมีฤทธิ์ ทำให้ทารกในครรภ์มีน้ำหนักตัวที่ต่ำกว่าเกณฑ์อีกด้วยนะครับ และยังเสี่ยงทำให้คลอดก่อนกำหนดเช่นกันนะฮะ นะฮะนี่คือข้อเสีย ของกาแฟนะครับ ข้อห้ามสำหรับคนที่เป็นโรคนี้นะฮะเขาห้ามดื่ม นะครับ ไม่ใช่ว่าห้ามหมด ทุกคนนะฮะสำหรับคนที่ไม่เป็นโรคอะไรที่กล่าวมาเนี่ยนะฮะก็ดื่มได้ปกตินะครับ กาแฟมีทั้งข้อดีข้อเสียนะฮะข้อดีก็ทำให้กระปรี้กระเปร่า สดชื่นนะฮะป้องกันเชื้อไวรัส ตับอักเสบบีนะครับ รวมถึงอาการเมาค้างนะครับดื่มแล้วรู้สึกดีรู้สึกโล่งนะครับ ครับนี่คือเรื่องราวของกาแฟที่นำมาเสนอกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบสาระดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้ากับ สาระดีๆ ทางช่องของ หนุ่มสุรพจน์สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมลาไปก่อนสวัสดีครับ